เป็นวันที่อลเวงของแหม่มเลยนะทุกคน สวัสดีทุกคน เป็นวันที่อลเวง วันนี้แหม่มหยุด เราก็อยากนอนตื่นสายเนาะทุกคน แต่ทุกคนเชื่อไหมว่าปลุกแต่ตี 4มาเลย สวัสดีทุกคน แม่ปลุกน้องแต่ ไม่ใช่ น้องปลุกแม่แต่ตี 4ใช่ไหม ตี 4ตี 5ทุกคนแหม่ม คือได้ยินเสียงนานแล้ว แต่คือสะดุ้งตื่น คือตื่นเอาเข้าจริงๆ คือตี 4ตี 5สิทุกคน อันนี้จะเป็นมุมหลังบ้านนะทุกคน สวัสดีทุกคน ขอเป็นอัดวิดีโอแล้วก็พากไปเลยเนาะ นะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันหยุดของแม่แหม่มเอง ก็เป็นบรรยากาศในห้องเหมือนเดิมเลยทุกคน นะคะ ขอบคุณผู้ติดตามในช่อง YouTube เพิ่มขึ้นนะคะ 30 ท่านก็โอเคแล้ว ได้ดู อันนี้จะเป็นแบบ ภาพเรียวๆเลย วันนี้แหม่มก็จะมีโครงการอะไรนะทุกคนก็คือ ทำความสะอาดห้อง แล้วก็ซักผ้า เพราะว่า ในตู้เสื้อผ้าของเราก็คือเราอ่ะ ชอบพับผ้าไว้ ทีนี้เราก็ไม่ได้ดูพื้นในห้องคือมันก็ค่อนข้างของจะเยอะอะนะแมลงสาบอะไรมันก็เยอะ เราก็ จะเอาเสื้อผ้านี้ค่ะอยู่ในถุง ที่โดนแบบพับแล้วก็แมงสาบ ขี้ใส่อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเอามาสลัดแล้วเราก็จะซัก แล้วเมื่อคืนนะทุกคนทุกคนแบบฝันว่าห้องข้างบนน่ะ น้ำมันรั่วลงมาหาเราเนาะแล้วก็เจอเพื่อนสมัยมัธยมในความฝันเด้อ เสียง เจอเพื่อนสมัยมัธยม ที่แบบ นะ ว่ามาหาเราแต่ว่า มาหาเราแล้วก็ฝันว่าน้ำรั่วกำลังจะเซิร์ชข้อมูลว่าฝันว่าน้ำรั่ว เข้ามาในห้องอ่ะเลขอะไร <laughs> ทุกคน นะมาดูมาดูเฮลิคอปเตอร์มา จับใส่ชุดแล้วก็ตัดเล็บเกือบหมดแล้วนะทุกคน สวัสดีทุกคน สวัสดีวันที่ 20นะสวัสดีวันที่20ทุกคน สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับทุกคน ก็ต้องบอกทุกคนว่าก็คือนะ ทาสแมว <laughs> อันนี้ก็อยู่ในชุดที่แบบก็ไม่ได้ว่าเย็นมากไปจับใส่แล้วก็ปั้มตัดเล็บอะทุกคนตาก็สกปรก เฮ้อตาไม่สะอาดเลยต้องเอาสำลีชุบแอลกอฮอล์แล้วก็เช็ดตาให้เขาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคนถ่ายก่อน เห็นไหมตรง มาแล้วทุกคนมาแล้ว นี่คือที่ที่เขาแบบชอบ นี่ก็จะเป็น ที่แม่ปลูกอยู่หลังบ้านนะทุกคน เป็นที่ที่ชอบทุกคน เป็นที่ที่น้องชอบมาก ห่างน้องจะเป็นประมาณนี้แหละทุกคน ขอบคุณนะวันนี้กล้องแจ่ม เป็นที่ที่เขาแบบ มาตรงระเบียง ก็คือระเบียงข้างบนของแหม่มก็คือหลุดไปแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรทุกคน นี่ จะเป็นที่ของหนู นี่ก็จะเป็นข้างหลังนะทุกคน จะเป็นคลองอยู่ข้างหลัง แต่ว่าเขายังไม่ได้มาลอกนะทุกคน ก็ถ้ามันขึ้นเยอะๆอะไรเงี้ย มันจะเป็นทางน้ำไหลใช่ไหม ทางน้ำไหลแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะให้ เทศบาล เขาเรียกอะไร จะว่าไม่ใช่เทศกิจที่มาทำความสะอาดนะทุกคน มาลอก อันนี้ก็จะเป็นมุมหลังบ้านเนอะนะคะ เป็นมุมหลังบ้านนะคะ ก็จะ ค่อนข้างของเยอะ คือแหม่มก็จะบอกทุกคนเสมอนะว่ามันเยอะ ของมันเยอะ นะ ค่ะจะอยู่ตรงนี้แหละประมาณนี้ นี่คือมุมของเขาที่เขาชอบมาอยู่ นะ ที่เขาชอบมาอยู่ มาแล้วก็สบายใจ คือที่เขาปลุกเราแต่เช้ามืดเวลาเขาตื่นน่ะ ก็คือเขาอยากจะออกมาอยู่มุมนี้ <laughs> เขาอยากออกมาอยู่มุมนี้ แล้วก็คือบางทีคืออย่างเมื่อวานแหม่มเวรเดย์เข้าเวร 7 โมงลงเวรทุ่มหนึ่งใช่ไหม กว่าจะลงเวรก็2 ถึง 3 ทุ่มเนาะถึงห้อง ทุกคนเชื่อไหมเราก็อยากนอนตื่นสายๆ อยากแบบ วันนี้หยุดอย่างเงี้ย <laughs> อยากตื่นสายๆอย่างเงี้ย แต่มันได้ยินเสียง อยู่ใน เขาเรียกอะไรอะ โสตสัมผัสอะได้ยินเสียงแมวเหมียวร้องเรียกคือหิวอะ หิวไอ้นั้นโมเมนต์ที่แบบโอเคลุกขึ้นมาเราก็แบบ เอาอาหารเปียกให้เขาเขาก็กินนะทุกคนคิดว่าไม่กิน ทีนี้มันจะมีโมเมนต์ว่าเขาอยากออกมาอยู่ตรงนี้ทุกคน เนาะอยากออกมาอยู่ตรงนี้ เนี่ยไปชมนกชมไม้อยู่ตรงนี้ทุกคน อยากออกมาตรงระเบียง มันเหมือนพื้นที่อยู่ในห้องมันถามว่า ขีดจำกัดไหมมันก็คืออยู่แต่ในห้องอะนะทุกคนคงคิดภาพออกนะระวังนะ พลิกไปพลิกมาล้มนะ ลงไปข้างล่างไม่มีใครช่วยนะลูก นะหนูลงไปข้างล่างไม่ได้นะใช้ <laughs> จับใส่เสื้อแล้วก็ตั้งใจว่าจะตัดเล็บข้างหลังได้แล้วข้างหน้าก็ได้เกือบหมดแล้ว นะคะอยู่อีกข้างหนึ่ง นะคะ คือเขาก็มีโมเมนต์แบบว่ากินก็อิ่มแล้วอยากออกไปข้างนอกก็คือมาตรงนี้แหละมันก็บริเวณมันก็มีอยู่ประมาณนี้นะคะ นะทุกคนนะ ทุกคนก็จะได้เห็นแบบ นะ แมวเทวดา ก็คือเทวดาจริงๆนะเทวดาจริงๆ คือแฟนเป็นภูมิแพ้คือค่อนข้างจะเป็นเยอะมาก แต่ว่าเราก็บอกนะว่าเฮ้ยถ้าป้าเป็นเยอะขนาดนี้แพ้แบบขนไอ้ใช้อะไรประมาณนี้หนูกับใช้ไปอยู่ที่อื่นไหมอะไรอย่างเงี้ย นะแต่เขาก็รักของเขามากนะจำนี้แฟนแหม่มเขาก็รักของเขาอ่ะอยู่แต่บนอกคือตอนเช้าจะไปทำงานอย่างเงี้ยก็แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะกอดแข้งกอดขา ตะกุย เหมือนแบบพ่อจะไปแล้วเลยอะไรอย่างงี้ทั้งๆที่แบบวันนี้แม่ก็อยู่เนาะทุกคน ทั้งๆที่แม่ก็อยู่ ก็วันนี้แหม่มก็จะมา ให้ดูโมเมนต์ความน่ารักของแมวของแหม่มเองนะในช่อง YouTube ช่องนี้ก็คือ ช่องแหม่มลลิสาแหม่มลลิสานี่ก็จะเป็นชื่อของแม่แหม่มนะทุกคนก็ขอบคุณ แม่ๆนะคะพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามเนาะแหม่มอ่ะคือมีความฝันนะทุกคนว่า เอ้ยฉันก็อยากมีช่อง YouTube ที่แบบว่ามีคนติดตามแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือน ช่องของแม่เกียงที่เขาเลี้ยงแมวเนาะเขาเลี้ยงแมวเยอะๆชีวิต อดีตของเขาคือเขาก็ผ่านอะไรมาเยอะที่แหม่มเข้าไปฟังนะ แล้วเขาก็สามารถกลับไปอยู่ต่างจังหวัดเนาะสร้างบ้านที่แบบเหมือนแยกจาก เขตชุมชนแบบมันอยู่นอกๆหมู่บ้านไงทุกคน แล้วมันมีบริเวณเยอะใช่ไหมล่ะมีบริเวณเยอะเขาก็จะแบบ เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอะไรเงี้ย แล้วก็ทำห้องให้น้องแบบหลายๆตัวแล้วเขาถามว่าบางคนก็จะมีคอมเมนต์เหมือนเอาน้องแบบแมวพิการมาเป็นสื่อในการรับบริจาคหรือมานั่นนู่นนี่ไหมมันอย่ามองอย่างนั้นทุกคนมองที่ว่าเขาอะรักจริง เราก็รักจริงนะเราก็อยากมีโมเมนต์แบบนั้นเหมือนกันที่จะแบบว่าพาชัยใช้กลับไปอยู่ต่างจังหวัด แล้วแหม่มก็จะ เอาแมวจรเอาอะไรอย่างนี้ที่เขาไม่ต้องการนะทุกคนเข้ามาเลี้ยง ถามว่าโมเมนต์คำว่ากลิ่นอะเยอะไหมอะไรอย่างนี้คือเรารับได้เพราะว่าเราอยู่กับชัยใช้มาสัก 4-5 ปีแล้วทุกคน เนาะเราก็อยู่ได้เราก็อยู่กับน้องได้อะไรประมาณนี้โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวคลิปอื่นอาจจะเห็นหน้าน้องเยอะหน่อยแต่ว่าคลิปนี้เห็นแต่ตู่ทุกคนสวัสดีค่ะทุกคน